สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ วันนี้เรามาฟังนิทานเกี่ยวกับเรื่องของพระองค์นี้กันนะครับ เมื่อราวปีพุทธศักราช 2460 ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง มีเรือบรรทุกข้าวเปลือกจะไปส่งโรงสีที่พระประแดงที่โยงกันมา เกิดอุบัติเหตุหลุดจากพวง กระแสลมและกระแสน้ำได้พัดพาเอาเรือบรรทุกข้าวเปลือก ชนกระแทกกับเจดีย์ที่อยู่ริมน้ำจนเกิดรอยปิร้าวและชำรุดเป็นรูใหญ่ พระผงสีขาวทะลักออกมาเป็นจำนวนมาก ทางวัดได้รับการชดใช้ค่าเสียหาย จึงบูรณะเจดีย์ใหม่ นำพระบรรจุกลับเข้าไปและสร้างเขื่อนกันกระแทกขึ้นเรื่องจึงยุติลง แต่ทว่าชะตากรรมของวัดยังไม่พ้นเคราะห์กรรม เมื่อรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้สั่งให้มีการสำรวจสถานที่ที่ติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อจัดสร้างท่าเทียบเรือสินค้า และสำนักงานศุลกากร คณะสำรวจได้ปักหมุดแดงลงบนพื้นที่ธรณีสงฆ์ของวัดเงินและวัดทอง เป็นเขตเวนคืนที่ดิน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2490 พระราชบัญญัติเวนคืนที่ดิน ประกาศมีผลบังคับใช้ กรมการศาสนาประสานงานถอดวิสุงคามสีมาให้หมดสภาพวัด ให้รื้อถอนสิ่งก่อสร้างเพื่อมอบให้รัฐบาลดำเนินการก่อสร้างท่าเรือ วัดเงินจึงได้ย้ายไปอยู่ที่ตรอกวัดจันทร์และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดไผ่เงิน ส่วนวัดทองได้ย้ายไปอยู่ริมถนนสุขุมวิทเรียกว่าวัดธาตุทอง ในระหว่างที่มีการรื้อถอนสิ่งก่อสร้างในวัดเงิน ปรากฏว่ามีการรื้อพระเจดีย์และได้ค้นพบพระที่บรรจุอยู่ในพระเจดีย์เป็นจำนวนมาก ทางวัดจึงได้นำออกมาให้บูชาเพื่อสมทบทุนโยกย้ายวัด จึงเป็นเหตุให้มีการแพร่หลายของพระแตกกุวัดเงินคลองเตย พระวัดเงินคลองเตยเป็นพระเนื้อผงวิเศษผสมด้วยผงปูนหอย ไม่มีมวลสารอื่นใดนอกจากตังอิ๋วและวัสดุโยงยึดบางอย่าง นักเลงพระหลายท่านลงความเห็นว่าเป็นเม็ดขนุนนำมาต้มให้หนืดแล้ว เอาเนื้อมาโขกผสมกับผงวิเศษให้หนึกนุ่ม ในพระบางองค์จะพบว่ามีคราบฟองเต้าหู้ ลักษณะคราบฟองเต้าหู้ของพระวัดเงินคลองเตยนั้น จะคล้ายกับคราบฟองเต้าหู้ของพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมที่เปิดกุเมื่อปีพ.ศ.
2,500 จึงถือว่าเป็นทฤษฎีในการดูคราบกุ ถ้าหากพบ พระที่มีคราบกุเหมือนวัดเงินคลองเตยได้ ก็เท่ากับว่าคุณสามารถจะดูคราบกุของวัดบางขุนพรหมกุใหม่ได้เช่นกัน พระวัดเงินคลองเตยนั้นมีพุทธคุณตามนามของวัดคือเงิน ผู้สวมใส่ติดตัวจะอุดมไปด้วยลาภผลพูนทวีและทรัพย์สินเงินทองพ่อค้าแม่ค้าแถวตลาดคลองเตยนิยมแขวนกันมาก และยังมีอภินิหารแคล้วคลาดปลอดภัย เช่นรถบรรทุกแม่ค้าผักย่านคลองเตยพลิกคว่ำเทกระจาดได้รับบาดเจ็บและตายหลายคน แต่แม่ค้าคนที่แขวนพระเงินคลองเตยนั้นมีแค่รอยฟกช้ำดำเขียวตามสมควรเท่านั้น ปัจจุบัน พระวัดเงินคลองเตยถือว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยมสูงและหาได้ยาก โดยเฉพาะพิมพ์พิเศษ หรือพิมพ์พระสังกัจจายมีราคาค่างวดไม่ต่ำกว่าหลักแสน แต่บางพิมพ์ก็ยังพอหาได้ในราคาหลักพันกลางๆ